สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีมังกรนะคะหรือว่าชาวลัคนามังกรก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่ King of Wands นะคะชาวราศีมังกร เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างบ้างานมากเป็นพิเศษนะคะอะไรอะไรก็งานนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนอยู่ๆเนี่ยจากที่เคยแบบ ป่วยๆหรือว่าซบเซามาก่อนหน้านี้เดือนนี้คุณจะกลับมามีไฟทั้งร่างกายและจิตใจมากขึ้นนะคะไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากลองนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะวิ่งเข้าไปหากับเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์ใหม่เรื่องของอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนซะมากกว่านะคะ ระวังเจ็บขานิดนึงชาวราศีมังกรนะคะหรือคุณอาจจะมีเรื่องของการนัดหมอผ่าตัดเจออะไรทำอะไรสักอย่างบริเวณขาบริเวณเท้านะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ Ten of Cups นะคะชาวราศีมังกรเงินทองส่วนใหญ่เดือนนี้นะคะก็จะหมดไปกับเรื่องของคนภายในบ้านภายในครอบครัวนี่แหละนะคะการเงินไม่บวกไม่ลบนะคะยังคงใช้จ่ายของคุณหรือว่ามีค่าใช้จ่ายมีรายได้ต่างๆของคุณเป็นไปตามปกตินะคะอาจจะมีเรื่องของญาติพี่น้องบางคนไหมที่อาจจะมาขอหยิบยืมเงินเรานะคะหรือถ้าตัวคุณเองเนี่ยกำลังลำบากอยู่หรือติดขัดอะไรก็จะมีเรื่องของครอบครัวนะคะที่จะเข้ามาให้คุณช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัสชะนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะช่วงนี้สังคมชาวราศีมังกรจะเข้าไปคลุกคลีหรือว่าสุงสิงกับคนที่มีมีอำนาจมีเรื่องของตำแหน่งมีเรื่องของหน้าที่การงานที่แบบดีๆนะคะปังๆนะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะที่เขาหน้าที่การงานดีๆหรือว่า รอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยคนที่แบบถ้าอาจจะถ้าทำทำงานราชการก็อาจจะเป็นพวกซีสูงๆหน่อยเป็นพวกระดับผู้บริหารไปเลยอธิบดีไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะบ้านครอบครัวอสังหาริมทรัพย์สมาชิกภายในบ้านนะคะสามไม้เท้านะคะแบบนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรอาจจะกำลังพยายามมองหาอะไรใหม่ๆนะคะเช่นอยากจะย้ายบ้านอยากจะซื้อรถใหม่นะคะอยากจะหาที่อยู่ใหม่นะคะมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนด้านอสังหาแต่ว่าอยู่กำลังอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลกำลังหาความเป็นไปได้กำลังหาเรื่องของทำเลแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ มีมีสมาชิกภายในบ้านกำลังรอการติดต่อจากคุณอยู่นะคะ มีใครรออยู่ล่ะพ่อแม่ไหมที่ไม่ค่อยได้กลับไปเจอหรืออะไรยังไงนะคะลองติดต่อกลับไปหาเขาบ้างนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะชาวราศีมังกรถ้ามีลูกน้องมีบริวารมาใหม่ช่วงนี้ก็อาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะแก่วัดยังไงก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำมานะเปลี่ยนแปลงยากอะไรยากอาจจะต้องคุยต้องกล่อมกันอยู่นานต้องสอนกันอยู่นานเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องตัวเลขพวกนี้เขาค่อนข้างรอบคอบนะคะใครมีลูกหลานบริวารระยะนี้ก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะเหมือนเหมือนติดหรูติดรวยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Ace of Swords นะคะ เอ่อชาวราศีมังกรตอนนี้นะคะ เดือนกันยาเนี้ยการตัดสินใจการ การตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณอาจจะไปขัดใจคนรอบข้างอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ขัดใจเขาเสร็จเขาก็อาจจะขัดใจเรื่องอื่นเรากลับมา หรือว่าทำตัวเป็นอุปสรรคกับเราเรื่องอื่นๆนะคะ แต่ว่าถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำไหมอาจารย์มองว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องทำนะ ไม่งั้นปัญหาต่างๆ อะไรที่มันคลากระซังมันก็จะไม่จบไม่หลุดไม่ไม่พ้นไม่สิ้นสักทีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักคุณได้ไพ่ Three of Swords นะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดคนโสดคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ได้มีคนที่เหมือนเขาอาจจะเพิ่งเลิกรากับคนเก่านะคะ หรือว่าเพิ่งอกหักเนี่ยนะคะ กลับเข้ามานะคะ ไม่ใช่กลับเข้ามาหรอกก็บอกว่าเข้ามาจีบคุณเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาก็ได้นะคะ แต่เป็นคนเก่าชนิดที่เขาเคยทำคุณไว้เจ็บมากๆนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งได้นะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่สามดาบระวังเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดเอาไว้ให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ยนะคะถ้าสื่อสารไม่ดีมันมีโอกาสแตกหักกันได้นะคะ แล้วอาจจะเลิกกันชนิดที่แบบไม่หันมามองหน้ากันอีกเลยได้เช่นกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งระวังสุขภาพร่างกายของแฟนเราไว้ด้วยนะคะ แฟนอาจจะป่วยหรือแบบอยู่ๆก็เข้าโรงพยาบาลกระทันหันแบบนี้ได้นะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่แค่ยังคุยคุยอยู่นะคะ การสื่อสารอาจจะมีปัญหา คุณอาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะสามดาบแบบนี้ต่างคนอาจจะต่างไป หรือว่าเราอาจจะไปจับโป๊ะอะไรเขาบางอย่างได้ที่ว่าเขาทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โห ไม่ไหวจะไปต่อจริงๆ เจ็บเกินไปละแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ใช้ปากเสียงกันมีปากเสียงกัน หรือว่าทะเลาะกันทางแชททางไลน์อะไรเงี้ยแต่ค่อนข้างใช้คำที่รุนแรงนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะไพ่สี่ถ้วยนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ใครที่ป่วยๆอยู่นะคะแล้วต้องกินยาต่อเนื่องเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะเบื่อ เบื่อการรักษาตัว เบื่อการกินยาไม่อยากกิน ไม่อยากจะอะไรต่อละ มันเหมือนแบบมันแค่ประคองอาการไว้นะคะ แล้วก็กินไปก็อาจจะมี side effect คุณค่อนข้างเยอะ คุณก็เลยไม่อยากจะกินนะคะแล้วก็บางคนนะคะ ถ้าจะมาป่วยเดือนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะป่วยป่วยเพราะว่าคุณคุณกินอาหารไม่หลากหลาย คุณกินแต่เรื่องคุณกินแต่ของซ้ำๆเดิมๆนะคะ จนขาดสารอาหารนะคะ โภชนาการไม่สมดุลนะว่าอย่างนั้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่สี่ดาบนะ ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้ด้วย อาจจะได้มีการหามกันเข้าโรงพยาบาลบ้าง หรือว่าเจ็บป่วยต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายช่วงนี้ไม่ค่อยกดดันคุณสักเท่าไหร่เหมือนเขาก็จะปล่อยปล่อยคุณทำงานทำหน้าที่ของตัวคุณไปหรือว่าช่วงนี้เจ้านายคุณอาจจะป่วยด้วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะตอนแรกเนี่ยอาจารย์หยิบขึ้นมาได้ blank card นะคะคือไพ่มันว่างเปล่ามันไม่มันไม่ยอมบอกอะไรเลยทีนี้ก็เลยเปิดแบบนะบังคับเขาตอบนะคะขึ้นมาอีกใบหนึ่งคุณได้ไพ่ The Magician นะคะถ้าให้ตีความนะคะชาวราศีมังกรคุณน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยแหละนะคะเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะไม่เคยได้ยินข่าวมาก่อนนะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบคุณไม่คาดคิดไม่เคยหวังว่าตัวเองจะได้นะคะแล้วอยู่ๆมันก็จะได้ขึ้นมานะคะบางคนที่อาจจะสมัครงานไว้นานแล้วไม่น่าจะได้เลยอยู่ๆเขาก็มาเรียกตัวคุณในเดือนนี้ก็ได้เช่นกันนะคะใครที่รอลูกค้าตอบรับนะคะแล้วเขาหายไปนานมากอยู่ๆอาจจะติดต่อกลับมาให้คุณไปเริ่มงานปุ๊บปั๊บทันทีก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ The Star นะคะโชคลาภถ้าใครเป็นคนที่ชอบตามเลขโดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่ะหมอดูที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะเออหมอโหรอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะให้เลขคุณถูกนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะ ประมาณนี้แหละนะคะโชคลาภอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่ะโชคลาภอาจจะมาจากตัวคุณเองก็ได้เช่นแบบอะไรดีอะน้ำหนักตัวส่วนสูงรอบอกรอบเอวอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่ Page of Cups นะคะชาวราศีมังกร ถ้าจะทำอะไรตัดสินใจอะไรขอให้มีจิตใจที่แบบตั้งมั่นนะคะอย่าโลเลอย่าแบบอ่อนไหวไปมานะคะชาวราศีมังกรเนี่ยภายนอกนะดูเหมือนคนที่คนที่ค่อนข้างแบบมีระเบียบมีวินัยนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงยากแต่แต่จริงๆแล้วอ่ะพอมาเป็นเดือนกันยายนอ่ะคุณจะค่อนข้างมีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษโดยเฉพาะถ้าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะคะก็อย่าให้มันเกินพอดีก็แล้วกันนะคะจะช่วยเหลือจะสปอยอะไรใครก็เอาให้มันอย่าให้ถึงกับขนาดว่าเราทำให้เขาทำอะไรไม่เป็นนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยาที่จะถึงนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะเน้นๆคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย